ครับกราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ 28 กันยายน พ.ศ. 2567กราบสวัสดี FC ทุกท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปเข้ามาติดตามและเข้ามาอุดหนุนผลงานของช่องเฮาครับช่อง Uc พระโคซิ่ง101ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ครับพี่น้องครับก็มี งัวสายพ่อพันธุ์คุ้มฝูงมานำเสนอพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ซื้องัวไทยพื้นบ้านไป หลายตัวแต่ว่าอยากได้พ่อคุ้มฝูงยังท่านใดได้พ่อคุ้มฝูงเฮาก็มีมานำเสนอเพื่อถูกอกถูกใจพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะครับ ก่อนอื่นขอนำเรียนว่าเป็นงัวส่งฟรี200กิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับนอกเหนือจาก200กิโลเมตรเฮาก็ ส่งได้เฮือนครับพี่น้องครับแต่ว่าก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มด้วยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิไล่ จากถือมหาแพงแล้วสิอธิบายพ่อสังเขปเกี่ยวงัวให้ทราบกันครับพี่น้องครับ มาเมืองตัวที่หนึ่งนี่ก่อนครับนี่ครับเป็น บามันไทยไงเหรอครับพี่น้องครับ อายุ14-15 เดือนผู้ใดหาไปบ่มไว้คุ้มฝูงครับพี่น้องครับขายราคาเนื้อเลยครับพี่น้องครับขายราคาเนื้อนี่ครับ ส่วนสูงกับเมตร 35บวกแล้วครับพี่น้องครับเป็นบามันหูกำไทยไงบามันหูกำนะครับ นี่ครับ สำหรับตัวนี้มองขายนะครับพ่อพันธุ์ครับเอาไป19,000 บาทครับพี่น้องครับผมก็ส่งฟรีให้200กิโลเมตรท่านใดสนใจก็โทรมา 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ บ้องสวยเลยครับพี่น้องครับหนังหนาอยู่ครับหนังหนาบ้องสวย บัดนี้มาเมืองตัวที่สองครับพี่น้องครับ สีติวแก่ขึ้นมาครับพี่น้องครับเป็นบามันนี่ครับความสูง135บวกเช่นกันครับพี่น้องครับ นี่ครับไข่ดำบ้องสวยครับนอกตั้งอยู่ครับ เนื้อหนังดีสีดีครับพี่น้องครับนี่แต่ว่าหูของน้ำบักจ่าขาดตัวน้อยๆก็ตัวผูมันเป็นหยังหรอกครับพี่น้องครับตัวผูนี่ครับถ่ายสวยถ่ายบักเงาตัด ไปลูกไปย่างไป ไปย่างไป เนี่ยครับพี่น้องครับ สีเม็ดสีดีครับอายุก็ดี16-17 เดือนแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับแท่งบ้องนะครับ สำหรับตัวนี้เอาไป24,000 บาทครับพี่น้องครับนี่ครับ24,000 บาท ท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้เลยครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเมืองบักโก้ครับพี่น้องครับบักโก้ ตัวนี้ก็สวยรอขึ้นมาครับพี่น้องครับใหญ่ขึ้นมาอีก นี่ครับสูง135บวกเช่นกันครับ ตัวนี้เอาไป25,000 บาทนะครับพี่น้องครับ25,000 บาท ท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้เลยครับพี่น้องครับ กฎกติกาทั้งข้อก็เช่นเดิมครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันนะครับพี่น้องครับ อย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ มากิหลีโทรมาหาผมได้ตลอด24 ชั่วโมงนะครับ นี่ครับ นี่ตัวรอๆครับพี่น้องครับเป็นพอได้คุ้มฝูงได้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับหรือไปจูงเสื่องน้ำมันเสื่องละ500ก็ได้ครับพี่น้องครับนี่ครับ เอาหามาตอน FC ที่ซื้องัวนำเฮาไปหลายๆอยากได้พอไปคุ้มครับ หรือสิมาชมตัวจริงก็ได้ครับพี่น้องครับแต่มาชมตัวจริงก็โทรมาก่อนนะครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับรับรองบ่ผิดหวังแน่นอนครับฝากเบอร์ที่1 065-2076884พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ